แนวทางประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 4 คู่นี้เริ่มต้นกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นอาลิส ลิสมาซอเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนบาเต้โบริซอฟนะครับ เกมนี้เจ้าบ้านเนี่ยผลงานดีนะครับลุ้น 1 ลูกดีกว่า ฟันธงต่ออลิสมาริซอล คู่ที่2นะครับเป็นรากูเชสโตฮาวาเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนคาราบักนะครับคาราบักผลงานดีแถมชื่อชั้นดีกว่าเกมนี้ไม่แพ้ฟันธงรองคาราบัก คู่ที่3 KI คลาสวิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนฮักเคนนะครับฮักเคนต่อค่อนข้างที่จะน้อยเลยต่อไปแค่ครึ่งผมมองว่าชนะได้ไม่ยากฟันธงต่อฮักเคน ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นกระชับมิตรนะครับเป็นเรอัลมาดริดเจอกับแมนยูนะครับที่ USA แมนยูเตะถี่มากๆช่วงนี้เกมนี้มองว่าน่าจะยิงกันไม่เยอะฟันธงต่ำ3ลูกสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ